ค่ะ นี่นะคะก็มาเจอรู้วันละเรื่องสู่การเป็นดีลเลอร์ใหญ่ในสามสิบวันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นคลิปสุดท้ายเนาะเป็นคลิปที่เรานะคะจะเป็นดีลเลอร์อย่างเต็มตัวแล้วนะคะคือเป็นดีลเลอร์มืออาชีพแบบเต็มตัวเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติอะไรนะคะก่อนที่ปุ้ยนะคะจะจบคลิปในสามสิบวันนี้ที่ออกมาแบ่งถ่ายทอดว่ามันมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะซึ่งวันนี้นะคะปุ้ยจะมาบอกนะคะว่าเป็นดีลเลอร์ใหญ่มืออาชีพเต็มตัวเนี่ยควรที่จะมีหนึ่งค่ะ รักในงานขายนะคะ สองค่ะมีความตั้งใจจริงค่ะ สามค่ะมีเป้าหมายในการทำงาน สี่ค่ะเดินทางในสายงานขายอย่างมั่นคงไม่วอกแวกนะคะห้าค่ะมีความสามารถเฉพาะตัว หกค่ะมีความสามารถในการสื่อสาร เจ็ดค่ะมีความสามารถในการดึงดูดใจ แปดค่ะมีความสามารถในการโน้มน้าวใจ เก้าค่ะมีความสามารถในการแก้ปัญหา สิบค่ะมีความสามารถในการปิดการขายหากเราทำได้เราจะสามารถเป็นดีลเลอร์ใหญ่ได้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปสุดท้ายที่ปุ้ยนะคะอยากจะมาบอกว่าเออ คลิปสุดท้ายที่จะมาเล่าเรื่องราวว่าการเป็นดีลเลอร์ใหญ่เนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างซึ่งคุณสมบัติทั้งสิบข้อที่ปุ้ยกล่าวไปแล้วเราลองเช็คตัวเองดูสิคะว่าเรามีกี่ข้อแล้วสำหรับวันนี้นะคะปุ้ยก็มาแบบสั้นๆง่ายๆนะคะเป็นคลิปที่จบมหากาพย์สามสิบวันแล้วนะคะว่าสามสิบเรื่องที่เรารู้ก่อนที่เราจะขึ้นเป็นดีลเลอร์ใหญ่มันจะต้องมีอะไรบ้างก็อยากจะฝากทุกๆคนนะคะว่าหากเรานะคะตั้งใจจริงนะตั้งใจที่จะเป็นดีลเลอร์ที่ดีที่มีประสิทธิภาพที่ลูกทีมรักลูกค้าหลงอะไรอย่างเงี้ยเรานะคะจะต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาตามคุณสมบัติทั้งสิบข้อที่ปุ้ยว่าไปแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังจำไม่ได้นะก็สามารถกดดูย้อนหลังแล้วก็จดแล้วก็นำมาทบทวนดูสิคะว่าเรามีกี่ข้อแล้วนะถ้าใครนะคะมีครบทั้งสิบข้อพี่ปุ้ยก็เชื่อว่า น้องๆหรือคนที่ติดตามคลิปนี้นะคะก็จะกลายเป็นดีลเลอร์ใหญ่ที่มีประสิทธิภาพที่ที่สุดนะคะยังไงปุ้ยก็ขอฝากไว้แล้วกันนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนขึ้นเป็นดีลเลอร์ใหญ่ได้ทุกคนเลยนะคะ